ค่ะก็กลับมาตอนที่2นะคะสำหรับในตอนนี้นะคะปรังก็จะมาแนะนำนะคะในส่วนของการลงสินค้าเพื่อเอาสินค้านั้นนะคะอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ของเราแล้วก็ไปทำการขายนั่นเองนะคะ ซึ่งการที่เราจะเพิ่มสินค้าได้นะคะมีข้อแม้นิดหนึ่งนะคะว่าสินค้าทุกชิ้นเนี่ยจะต้องมีหมวดหมู่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องทำการสร้างหมวดหมู่ขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อให้เป็นเหมือนกับหมวดหลักๆนะคะสำหรับสินค้านั้นๆนะคะเราไปที่เมนูสินค้าค่ะแล้วก็ไปที่เมนูหมวดสินค้าตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยมันก็จะ ขึ้นมานะคะในส่วนของหมวดตั้งต้นนะคะซึ่งหมวดตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถลบทิ้งได้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าหากว่าลงสินค้าแต่ว่าลืมนะคะในส่วนของการสร้างหมวดขึ้นมาเนี่ยทุกสินค้าจะไปรวมกันอยู่ที่หมวดตั้งต้นนะคะสินค้าเราอาจจะมีหลายประเภทใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าไปรวมอยู่ในหมวดเดียวกันมันก็อาจจะทำให้เกิดความยากนะคะในการหาสินค้านั่นเองเราจึงจำเป็นที่จะต้องสร้างหมวดขึ้นมานะคะไปที่ปุ่มเพิ่มตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการตั้งชื่อหมวดสินค้านะคะ ยกตัวอย่างนะคะหมวดสินค้าที่ปังจะทำการขายในวันนี้ก็ได้แก่เสื้อผ้าเด็กนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นปังจะทำการตั้งชื่อหมวดสินค้าเป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ ทุกท่านสามารถเพิ่มคำบรรยายได้นะคะแต่ว่าจะไม่เพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ทำการ เลือกนะคะประเภทตรงนี้นะคะ แล้วถ้าหากว่าสินค้าตรงนั้นนะคะจะเป็นหมวดหลักเลยเนี่ยประเภทตรงนี้นะคะก็จะขึ้นแค่คำว่า root เท่านั้นนะคะซึ่ง จะแสดงว่าหมวดสินค้านี้จะเป็นหมวดสินค้าหลักนั่นเองนะคะ เราสามารถนะคะเพิ่มรูปภาพประจำหมวดสินค้าได้นะคะยกตัวอย่างเช่นปรางจะสร้างหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อผ้าเด็กนะคะก็ไปทำการอัปโหลดไฟล์รูปภาพขึ้นมานะคะ เลือกรูปภาพมาสักหนึ่งรูปนะคะแล้วก็กด Open นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถเพิ่มได้อีกหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น รูปแบนเนอร์ประจำหมวดสินค้านะคะถ้าหากว่าเรามีเราก็กดอัปโหลดตรงนี้นะคะหรือว่าจะเป็นลิงก์ต่างๆนะคะพอตั้งค่าเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอย่าลืมนะคะกดปุ่มเปิดใช้งานแล้วก็กดเพิ่มหมวดสินค้าได้เลยนะคะ ไปที่รายการหมวดสินค้านะคะเราก็จะพบกับหมวดหลักซึ่งเป็นหมวดเสื้อผ้าเด็กนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะเราจะมาทำการเพิ่มนะคะให้มันเป็นหมวดย่อยลงมาอีก step หนึ่งนะคะ ในเสื้อผ้าเด็กเนี่ยก็จะมีแยกย่อยอีกว่าเป็นเสื้อผ้าเด็กชายหรือว่าเสื้อผ้าเด็กหญิงนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเราก็ทำการเพิ่มก่อนนะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อเลย เป็น หมวดนะคะ ชื่อหมวดสินค้าเป็นผู้ชายนะคะ แล้วหมวดสินค้าหลักตรงนี้หรือว่ารูทตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น หมวดเสื้อผ้าเด็กนะคะ นั่นแปลว่าหมวดผู้ชายตรงนี้นะคะ จะไปเป็นหมวดย่อยของหมวดเสื้อผ้าเด็กนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ อย่าลืม กดเปิดใช้งานตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มหมวดสินค้าลงไปนะคะ กลับไปดูที่รายการหมวดสินค้าค่ะ เราจะสังเกตว่าหมวดผู้ชายตรงนี้ที่เราเพิ่งสร้างเนี่ย มันจะอยู่เยื้องหรือว่าถัดออกมาอีกนะคะ จากหมวดเสื้อผ้าเด็กนะคะ นั่นก็แปลว่า หมวดผู้ชายตรงนี้นะคะ อยู่ภายใต้หรือว่าเป็นหมวดย่อยของหมวดเสื้อผ้าเด็กนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาลองสร้างเด็กหญิงกันบ้างนะคะ เราก็เลือกเป็นผู้หญิงเลยนะคะ และเช่นเดียวกันนะคะ เราอยากให้มันอยู่เป็นหมวดย่อยของหมวดเสื้อผ้าเด็ก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกตรงนี้เป็นหมวดเสื้อผ้าเด็กนะคะ เปิดใช้งานนะคะ แล้วก็กดเพิ่มหมวดสินค้า กลับไปดูที่รายการหมวดสินค้านะคะ เราจะสังเกตว่าหมวดผู้หญิงกับหมวดผู้ชายเนี่ยมีตำแหน่งที่ตรงกันนะคะ แสดงว่าทั้งสองหมวดนี้นะคะ เป็นหมวดย่อยของเสื้อผ้าเด็กนั่นเองนะคะ เรากลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ไปที่เมนูสินค้านะคะ เราก็จะพบกับหมวดสินค้าที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ ก็คือหมวดเสื้อผ้าเด็กนั่นเอง แล้วหมวดเสื้อผ้าเด็กนะคะ ก็จะมีแยกย่อยไปอีกว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคร่าวๆนะคะสำหรับการสร้างหมวดสินค้านั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเราสร้างหมวดสินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมาลองเพิ่มสินค้าดูบ้างนะคะ เราก็ไปที่เมนูสินค้านะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มสินค้านะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราก็มาตั้งชื่อสินค้ากันก่อนนะคะ สมมติว่าเมื่อกี้ปังสร้างหมวดเสื้อผ้าเด็กไว้ใช่ไหมคะ เราก็จะขายเสื้อผ้าเด็กด้วยนะคะ ก็มาทำการตั้งชื่อสินค้าก่อนเป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดเด็กพิมพ์ลายนะคะ ตั้งรหัสสินค้าไปนะคะ เป็นยกตัวอย่างเป็น P01 แล้วกันนะคะ แล้วก็ไปทำการอัปโหลดรูปภาพสินค้านะคะ ทำการอัปโหลดเสื้อยืดทั้งหมดนะคะ ลงมาในนี้นะคะ กด Open ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ รูปภาพของสินค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะมาขึ้นอยู่บน กล่องของรูปภาพสินค้านะคะ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะคะ ว่าจะให้สินค้าชิ้นไหนเนี่ยเป็นรูปภาพหลักนะคะ ที่ปรากฏเป็นรูปแรกเมื่อลูกค้าเข้ามาดูยังสินค้าของเรานั่นเองนะคะ วิธีการนะคะ สมมุติว่าปรางอยากจะให้รูปเสื้อสีแดงเป็นรูปหลักนะคะ ก็คลิกที่ตัว P ตรงนี้ค่ะ รูปนั้นนะคะก็จะกลายเป็นรูปหลักตรงนี้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อลงรูปสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถใส่รายละเอียดสินค้าอย่างย่อได้นะคะ หรือว่ารายละเอียดสินค้าโดยละเอียดก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของการตั้งค่าราคาขายนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่เป็นราคาขายปกติแล้วมีราคาก่อนลดด้วยไหมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ราคาขายปกติเนี่ยขายอยู่ที่ตัวละ 100 บาทนะคะ แล้วก่อนลดเนี่ยปางเคยขายอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ก็สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อที่ ลดราคานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเปิดใช้งานระบบสต็อกสินค้าไหมนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าตอนนี้สินค้าเนี่ยมีเหลือกี่ชิ้นแล้วนะคะ เราก็ใส่จำนวนสต็อกลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 10 ตัวเท่านั้นนะคะ ก็ตั้งค่าเลย แล้วก็สินค้าที่เรากำลังจะขายนะคะ เป็นหมวดหมู่ไหนนะคะ ก็เลือกหมวดหมู่ซึ่งสามารถเลือกได้หลายหมวดนะคะว่าอยู่ในหมวดเด็กผู้ชายหรือว่าอยู่ในหมวดเด็กผู้หญิงนะคะ สมมุติว่าเสื้อตัวนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แล้วปังก็เลยเลือกทั้ง2หมวดนะคะ แล้วก็เลือกประเภทสินค้าค่ะว่าเป็นสินค้ามาใหม่ สินค้าขายดี หรือว่าสินค้าแนะนำนะคะ หลังจากนั้นค่ะมีในส่วนของการใส่ข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมนะคะว่าความกว้างเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องของการคำนวณค่าจัดส่ง นะคะ สามารถเลือกได้ว่าสินค้าชิ้นนี้จะจัดส่งฟรีนะคะ หรือว่ากำหนดค่าขนส่งสำหรับสินค้านี้เท่านั้นนะคะ ถ้าหากเราเลือกแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าได้นะคะว่าการส่งในรูปแบบแต่ละประเภทเนี่ย จะคิดค่าราคาส่งเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ซึ่งรูปแบบนะคะการจัดส่งตรงนี้นะคะ ปรางก็จะสอนอยู่ในตอนถัดไปนะคะ เป็นเรื่องของการตั้งค่าการชำระเงินแล้วก็การจัดส่งนั่นเองนะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะบอกวิธีการตั้งค่าต่างๆนะคะ สมมุติว่าถ้าลูกค้านะคะ ซื้อเสื้อตัวนี้เนี่ยปรางจะทำการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ก็ตั้งค่าลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการเพิ่มสินค้าก็เรียบร้อยนะคะ เราไปดูที่รายการสินค้ากันนะคะ เสื้อยืดเด็กพิมพ์ลายนะคะ ก็จะขึ้นมาตามที่เราตั้งค่าเป็นชื่อเลยนะคะ รหัสสินค้านะคะ แล้วก็รูปภาพเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นรูปภาพหลักที่เราตั้งค่านั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มอีกสัก1ตัวอย่างสินค้าแล้วกันนะคะ ต่อมานะคะ ปรางจะขายเป็นชุดกระโปรงนะคะ เด็กหญิงแล้วกันนะคะ รหัสสินค้าเป็น เมื่อกี้เป็น P01 แล้วอันนี้เป็น P02 แล้วกันนะคะ ไปเลือกรูปภาพสินค้านะคะขึ้นมา นี่ก็เป็นรูปภาพสินค้าของปรางนะคะ ซึ่ง แนะนำว่ารูปภาพเนี่ยก็จะต้องเป็นรูปภาพที่ชัดนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นได้ ถ้าหากว่าสินค้าของทุกท่านเนี่ยไม่ได้มีหลาย ๆ แบบนะคะ ก็ เป็นสินค้าที่ขายแบบชิ้นเดียวเนี่ย รูปภาพสินค้าก็ควรที่จะมีหลาย ๆ มุมนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพมุมข้าง มุมบน มุม ด้านหน้าด้านหลังต่างๆนะคะ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ พอเราอัปโหลดรูปภาพเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าในส่วนของราคากันนะคะ สมมุติว่าชุดนี้ขายอยู่ที่ 200 บาทนะคะ ก่อนลดนะคะ ขาย 300 นะคะ แล้วก็มีสต็อกอยู่ที่ 20 ชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะอยู่ในหมวดของเสื้อผ้าเด็กผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเป็นชุดกระโปรงเด็กหญิงเนาะ แล้วก็ตั้งค่านะคะ ประเภทสินค้าทั้ง 3 ประเภทเลยนะคะ หรือว่าใครจะ 2 ใครจะ 1 ก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นสินค้ามาใหม่ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ รูปแบบการจัดส่งตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ติ๊กช่องไหนเลยเนี่ย ค่าส่งนะคะ หรือว่าราคาต่างๆเนี่ย ก็จะขึ้นตาม ค่าที่เราตั้งค่าไว้ในส่วนของการจัดส่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็กดเพิ่มสินค้าค่ะ เราก็กลับไปดูที่รายการสินค้านะคะ เราก็จะพบกับสินค้าชิ้นที่2นะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการเพิ่มสินค้าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งค่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยให้เป็นในลักษณะไหนนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์ร้านค้าของเรานะคะ เราก็มาดูที่หมวดเสื้อผ้าเด็กนะคะ แล้วก็มีแยกเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงนะคะ ทีนี้เราเข้าไปดูสักหมวดหนึ่ง สมมติเป็นเด็กผู้หญิงแล้วกันนะคะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับสินค้านะคะ ที่เราทำการ ลงไว้นะคะในหมวดหมู่ต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลบหมวดสินค้าต่างๆเนี่ย เราจะต้องทำการลบจากหน่วยที่ย่อยที่สุดก็คือรายการสินค้านะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะลบเป็นหมวดย่อยนะคะ แล้วค่อยมาลบหมวดหลัก เราถึงจะสามารถลบหมวดสินค้าได้นั่นเองนะคะ ไม่สามารถลบหมวดสินค้าเสื้อผ้าเด็กได้ในทันที ถ้าหากว่ายังมีหมวดย่อยเป็นเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิง แล้วก็ยังมีสินค้าอยู่ในนั้นนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในส่วนของการสร้างตัวเลือกสินค้ากันนะคะ สินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกนะคะหลายๆแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดสีหรือไซส์นะคะ เราจะมาดูวิธีการสร้างตัวเลือกสินค้ากันนะคะ อันดับแรกค่ะ เราไปที่ปุ่มเพิ่มนะคะ เลือกประเภทของการแสดงผลตัวเลือกของสินค้านะคะ ว่าอยากจะให้ เป็นในลักษณะใดนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ สมมุติว่าปางเลือกแบบ drop down แล้วกันนะคะ แล้วก็มาตั้งชื่อนะคะ ตัวเลือกของสินค้า เช่นไซส์เสื้อยืดเด็กพิมพ์ลายนะคะ คำที่ใช้แสดงนะคะ ก็คือคำที่อยู่บนหน้าเว็บนั่นเองนะคะ เราก็อาจจะเลือกเป็นกรุณาเลือกขนาดนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวเลือกขึ้นไปนะคะ ทีนี้ค่ะ มันก็จะปรากฏเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ให้เราทำการเพิ่มตัวเลือกย่อยนะคะ เช่น สมมุติว่าไซส์แรกของเรานะคะ เป็นไซส์ S นะคะ แล้วเราก็อาจจะระบุให้เขานิดหนึ่งว่าไซส์ S เนี่ยมีขนาดอกเท่าไหร่นะคะ เช่นอกสักถ้าเป็นเสื้อผ้าเด็กอาจจะประมาณ 25 หรือเปล่านะคะ ปังไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าทุกท่านก็สามารถกำหนดได้ตามไซส์ของตัวเองเลยนะคะ ความยาวเท่าไหร่นะคะ สมมติว่า 22 นิ้วแล้วกันนะคะ ก็กำหนดให้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกเลยนะคะ แล้วก็กดเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะคะ เป็น M เป็นไซส์ M นะคะ อกอาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นอก 27 นะคะ ยาว 25 นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ แล้วก็ต่อมาสุดท้ายค่ะ เป็นไซส์ L นะคะ หลังจากที่เราทำการเพิ่มเรียบร้อยนะคะ เรากลับไปดูที่ รายการนะคะ ตัวเลือกของสินค้านะคะ เราก็จะพบกับรายการที่เราสร้างไว้นะคะ เป็นไซส์เสื้อยืดเด็กพิมพ์ลายนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ตัวเลือกย่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็คือ S M L ตามที่เราสร้างไว้นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะใช้ตัวเลือกสินค้านะคะ เราก็กลับไปที่รายการสินค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มแก้ไขนะคะ ที่รายการสินค้านั้นๆค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเจอกับเมนูตัวเลือกสินค้านะคะ ให้เราทำการ เปิดใช้งานตัวเลือกสินค้านะคะ ซึ่งความพิเศษของตัวเลือกสินค้าตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราทำการเปิดใช้งานในส่วนของสต็อกสินค้าตรงนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มได้นะคะว่าสต็อกสินค้าแต่ละไซส์เนี่ยเหลือกี่ชิ้นนะคะ เช่นไซส์ S เหลือ 14 ตัวนะคะ ไซส์ M เหลือ 25 ตัว แล้วก็ไซส์ L เหลือ 7 ตัวนะคะ แล้วถ้าหากกดเปิดการใช้งานในส่วนของรูปภาพตรงนี้นะคะ ก็ จะสามารถตั้งค่านะคะ ให้แสดงผลเป็นรูปภาพแต่ละไซส์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเราเพิ่มตัวเลือกเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกสินค้านะคะ ระบบนะคะก็จะปรากฏนะคะในส่วนของตัวเลือกสินค้า ซึ่งจะมีบอกเราหมดเลยนะคะว่าไซส์ S เนี่ย ขนาดเท่าไหร่นะคะ ตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะ แล้วก็ระบบสต็อกสินค้านะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีเหลือกี่ชิ้นแล้วนะคะ เช่นไซส์ S เหลือ 14 ชิ้น ไซส์ M เหลือ 25 ชิ้นนะคะ แล้วก็ไซส์ L เนี่ยเหลือ 7 ชิ้นเท่านั้นนะคะ เมื่อลูกค้าเขาทำการกดซื้อหรือว่า add to cart ไปแล้วเนี่ย ถ้าเขายืนยันออเดอร์นะคะ ก็จะทำการรันให้อัตโนมัติ เช่นเขาซื้อไซส์ M จาก 25 ชิ้น ถ้าเขาซื้อไป 1 ชิ้นก็จะเหลือ 24 ชิ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะในส่วนของการลงสินค้าเพื่ออัปโหลดขึ้นมาขายบนเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์นั่นเองนะคะ ในส่วนของตอนถัดไปเนี่ยปรางจะสอนในเรื่องของขั้นตอนการตั้งค่าการชำระสินค้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนการตั้งค่าการจัดส่งนะคะ จะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นเนี่ย เดี๋ยวสามารถติดตามได้ในตอนต่อไปเลยค่ะ